สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงศ์ กลับมาพบกับครูพงศ์อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ครูพงศ์นะครับ ไปทำงานให้ความรู้หมากรุกไทยที่สถานพินิจจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตอนนี้กลับขึ้นมากรุงเทพแล้วนะครับผม มาทำคลิปให้กับพี่น้องทุกท่านได้รับชมได้ศึกษากันนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปศึกษาม้าโยงขวาของท่านอาจารย์นกกระจิบ ปะทะกับม้าเทียมของคู่ต่อสู้ ผมจะ หาเกมที่เป็นม้าโยงขวานะครับ ที่ยังไม่เคยนำมาทำคลิป ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมได้ศึกษากันนะครับผม เป็น อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สอง ไปเรื่อยๆนะครับผม เมื่อหมดรูปหมากม้าโยงขวาแล้วก็จะไปเป็นม้าเทียมของอาจารย์นกกระจิบนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปเริ่มที่ม้าโยงซ้ายนะครับผม เพื่อให้พี่น้องทุกท่านที่ติดตามครูพงษ์นะครับ เป็น เอฟ ซี อาจารย์นกกระจิบนะครับ ได้รับความรู้ความสนุกสนานและความสุขกลับไปอย่างเต็มสูบนะครับผม สำหรับเกมนี้เราไปรับชมพร้อมกันเลยครับว่าจะสนุกสนานขนาดไหน โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากดำนะครับ คู่ต่อสู้ครูพงษ์สมมุติชื่อขึ้นนะครับ เป็น ยอดเซียนนิรนามนะครับผม ยอดเซียนพัฒนาโคนขึ้น คอสองครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด ยอดเซียนพัฒนาเม็ดขึ้นชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า ยอดเซียนพัฒนาม้าขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมางอหก ยอดเซียนปูเบี้ยชอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้า ฝ่ายยอดเซียนปูเบี้ยขอไข่สี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอหก ยอดเซียนพัฒนาคนขึ้นจอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาคอเจ็ด ฝ่ายยอดเซียนนะครับ เลือกที่จะนำโคนนะครับขึ้นไปที่ฉอฉิงสามในตำแหน่งโคนนายผลนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวา ฝ่ายยอดเซียนพัฒนาม้าขึ้นจอสองเป็นม้าเทียมโคนนายผลนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอชิงเจ็ด ยอดเซียนขยายโคนขึ้นขอไข่สาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังใน ยอดเซียนนำขุนขึ้นวังนอก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอหกมาชอห้าครับ ฝ่ายยอดเซียนแปรขบวนด้วยเบี้ยคู่ริม อาจารย์นกกระจิบไม่ต้องการให้เบี้ยของยอดเซียนนะครับทิ่มไปไล่ม้านะครับผม อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินออกนอกนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ ยอดเซียนนะครับต้องการได้เปรียบเชิงเบี้ยนอกเบี้ยในจึงใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่ ฝ่ายยอดเซียนถอยโคนมาที่กอสาม จังหวะตรงนี้อยากให้ทุกท่านสังเกตในเทคนิคการเดินเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอหกมาจอห้าครับ เป็นเบี้ยคู่กลางกระดานนะครับผม ฝ่ายยอดเซียนตัดสินใจกินแลกเบี้ยที่จอห้าอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยเข้ามากิน ยอดเซียนทิมเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาผูกครับ ยอดเซียนนำเรือกอมางอหนึ่งกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำโคนอีกตัวนะครับขึ้นมา จอหก จังหวะนี้ฝ่ายยอดเซียนตัดสินใจใช้เบี้ยงอสี่กินเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามากินครับ จังหวะที่ยอดเซียนนิรนามใช้เบี้ยงอสี่ กินเม็ดนะครับ ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการเร่งให้หมากของท่านอาจารย์นกกระจิบขึ้นมาบุกนะครับผม ดังนั้นพี่น้องทุกท่านศึกษาไว้ด้วยนะครับเบี้ยงอสี่ จังหวะนี้ยอดเซียนที่เบี้ยริมครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือหลบมาที่ชอชิงแปด กดโคนกดเม็ดนะครับ ฝ่ายยอดเซียนกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินตอบ ยอดเซียนมองเห็นว่าเม็ดขาดอยู่นะครับจึงนำเรือขึ้น อาจารย์นกกระจิบขยายเบี้ยขอหกมาขอห้าครับ ต้องการที่จะเปิดคลองเรือนะครับถ้าหากยอดเซียนกินแลก จังหวะนี้ฝ่ายยอดเซียนนำโคนนะครับไปที่ชอช้างสี่เกาะกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมา เตรียมซ้อนเรือนะครับ และป้องกันไม่ให้ยอดเซียนนะครับนำเรือไปกด พอถึงจังหวะนี้ฝ่ายยอดเซียนนิรนามตัดสินใจบุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการนำม้าขึ้นไปจอสี่ครับ คร่อมโคนคร่อมเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินม้าไม่ได้นะครับถูกเรือกดขุนอยู่ อาจารย์นกกระจิบจึงตัดสินใจนำโคนบุกขึ้นมา คอสี่ ในตำแหน่งของเบี้ยมรณะนะครับเบี้ยสูงมรณะ จังหวะนี้ฝ่ายยอดเซียน ตัดสินใจใช้ม้ากินเบี้ยไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือหลบมาที่ชอช้างเจ็ด กดม้ากดโคนนะครับ ฝ่ายยอดเซียนนำเรือไปบุกเกาะกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับขึ้นมาแลก ฝ่ายยอดเซียนตัดสินใจ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าขึ้นมากิน พร้อมทั้งไล่เรือ ซึ่งจังหวะนี้นะครับฝ่ายยอดเซียนนิรนาม ควรที่จะนำเรือนะครับถอยมาผูกม้านะครับ แต่ยอดเซียนนิรนามตัดสินใจนำม้านะครับไปโจมตีเรือของอาจารย์นกกระจิบ ต้องการที่จะแลกเรือคนละหนึ่งลำนะครับผม อาจารย์นกกระจิบจึงตัดสินใจกินเรือของยอดเซียนครับ ฝ่ายยอดเซียนกินเรืออาจารย์นกกระจิบ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบมีแต้มบุกก็คือม้านะครับ มาโจมตีเม็ดแล้วก็เบี้ย ดังนั้นจะเห็นว่าฝ่ายยอดเซียน ตกเป็นมือตามนะครับ ถูกท่านอาจารย์นกกระจิบโจมตีก่อน ฝ่ายยอดเซียนเลือกที่จะทิ่มเบี้ยนะครับขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเม็ด ยอดเซียนนำเบี้ยนะครับกินขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยม้าลงไปจอเจ็ด ฝ่ายยอดเซียนนำเรือขึ้น อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาไล่เรือ ยอดเซียนถอยเรือลงครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย ทุกท่านสังเกตนะครับว่าจำนวนตัวหมากใกล้เคียงกันนะครับแต่ตำแหน่งการยืนนะครับเป็นหมากของท่านอาจารย์นกกระจิบยืนคุมพื้นที่ตรงกลางมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่ายอดเซียนนิรนามนะครับผม ดังนั้นการเล่นหมากรุกไทยตำแหน่งการยืนหมากสำคัญมากๆนะครับผม จังหวะนี้ยอดเซียนถอยม้ามาที่ชอชิงห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาไล่กินม้า บังคับยอดเซียนต้องเดินเบี้ยไปผูกม้าครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลอง ซึ่งยอดเซียนนิรนามมองตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ตั้งรับค่อนข้างยากเพราะว่ากำลังจะถูกเรือมากดนะครับผม จึงตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะยอดเซียนนิรนามไปได้ นี่คือ อี พี ที่หนึ่งนะครับในรูปหมากม้าโยงขวาปะทะกับม้าเทียม พี่น้องทุกท่านศึกษาไว้นะครับผมแล้วนำความรู้ที่ได้รับนะครับนำแต้มเด็ดที่ดีๆไปปรับใช้กับการเล่นของท่านเพื่อพัฒนาฝีมือต่อไป และคอยติดตามใน อี พี ที่สองต่อไปนะครับผมครูพงษ์จะหาเกมใหม่ๆของอาจารย์นกกระจิบมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับผม ครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านเมตตามอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์นะครับมาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทั่วประเทศนะครับทั้งไทยและเทศนะครับได้มาศึกษาได้มารับชมกีฬาหมากรุกไทย อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับขอให้ท่านอาจารย์นกกระจิบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ที่สองครับสวัสดีครับ